ประวัติผู้เกษียณอายุราชการ นางวนิดาชนะเคราะห์ ตำแหน่งครูวิทยาฐานะ ครูชำนาญการพิเศษ โรงเรียนเขื่องในเจริญราษฎร์ ประวัติการศึกษา ปริญญาตรีวิชาเอกชีววิทยา จากมหาวิทยาลัยศรีนครินทรวิโรฒ วิทยาเขตมหาสารคาม ปริญญาโท วิชาเอกหลักสูตรและการสอน จากมหาวิทยาลัยกรุงเทพธนบุรี ด้านครอบครัว นางวนิดาชนะเคราะห์ สกุลเดิม ภวภูตานนท์ สมรสกับนายวินิตชนะเคราะห์
เป็นครูรุ่นเก่า
มีบุตรด้วยกันสองคน ลำดับที่หนึ่ง นางสาวตติยาชนะเคราะห์ ปัจจุบันรับราชการครู ตำแหน่งครูชำนาญการ โรงเรียนนวมินทราชูทิศอีสาน มุกดาหาร ลำดับที่สอง นายวิทวัฒน์ชนะเคราะห์ ปัจจุบันประกอบธุรกิจส่วนตัว ประวัติการรับราชการ รับราชการครั้งแรกที่โรงเรียนนาบงวิทยา อำเภอหนองกรุงศรี จังหวัดกาฬสินธุ์ ตำแหน่งอาจารย์หนึ่งระดับสาม เมื่อวันที่ สิบแปด มกราคม สองพันห้าร้อยสามสิบสอง สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมจังหวัดกาฬสินธุ์ ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบ ย้ายมาดำรงตำแหน่งอาจารย์สองระดับเจ็ดที่บ้านห้วยสำราญ อำเภอเดชอุดม จังหวัดอุบลราชธานี ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบสาม ช่วยราชการโรงเรียนบ้านดอนกลาง ราชสงเคราะห์ อำเภอวารินชำราบ จังหวัดอุบลราชธานี ติดตามสามี ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบห้า ช่วยราชการโรงเรียนบ้านกอก อำเภอเคืองใน จังหวัดอุบลราชธานี ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบห้า ย้ายตัดโอนตำแหน่งไปที่โรงเรียนบ้านยางลุ่ม อำเภอเมือง จังหวัดอุบลราชธานี ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบ ย้ายสับเปลี่ยนมาที่โรงเรียนเขื่องในเจริญราษฎร์ อำเภอเขื่องใน จังหวัดอุบลราชธานีจนถึงปัจจุบัน รวมอายุราชการ สามสิบสี่ ปี แปด เดือน สิบแปด วัน ด้านการทำงาน คุณครูวนิดา หรือที่ครูท่านอื่นเรียกแม่ดา ท่านเป็นคนที่ตรงเวลา มาทำงานแต่เช้า มีระเบียบวินัย มีน้ำใจกับนักเรียน ท่านอบรมสั่งสอนนักเรียนมาหลายรุ่น จนได้รับรางวัล ระดับเขตพื้นที่ และระดับประเทศ เข้าร่วมกิจกรรมต่างๆของโรงเรียนอย่างสม่ำเสมอ เป็นผู้อุทิศตนเพื่อส่วนรวม ลูกศิษย์ได้เป็นข้าราชการ และทำงานที่มั่นคงหลายคน ท่านเป็นผู้นำทางวิชาการ ในกลุ่มสาระการเรียนรู้ วิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี ได้ส่งนักเรียนเข้าแข่งขันกิจกรรมทักษะทางวิชาการ จนนักเรียนได้รับรางวัลมากมาย เป็นต้นแบบและเป็นแบบอย่างในการทำงานของครู จนได้รับรางวัล ครูดีในดวงใจ
ผู้เกษียณอายุราชการนางวนิดาชนะเคาะขอบคุณที่รับชมค่ะ